คือเราเริ่มต้นเนี่ยเราจะนำเข้าเป็นไข่เข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ค่อยๆฟักนะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยงเป็นตัวโตขนาดนี้ค่ะ
ที่บริโภคกันนะที่เราซื้อขายกันนะครับก็ขนาด300กรัมประมาณ300บาท
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ หากเราจะพูดถึงปลาที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย มีทั้งโอเมก้า 3 มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว หลายคนนั้นก็คงจะนึกถึงปลาแซลมอนนะครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีอีกหนึ่งชนิดที่อยู่ในวงเดียวกับปลาแซลมอน นั่นก็คือปลาเทราต์นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ในไทยเราอาจจะยังไม่ได้เลี้ยงอย่างเป็นทางการ แล้วก็ไม่มีกฎหมายให้เลี้ยงนั้น แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทีเดียว วันนี้เราสามารถเลี้ยงได้แล้ว แต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์กันครับ เอาละครับสำหรับปลาเศรษฐกิจที่ผมได้เกริ่นไปนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรวราเทพาหุดีกันนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นะฮะคำว่าเทราโอ้โหออกเสียงยากมาก
ครับผม
ปลาเทราวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องปลาเทราในนี้มีไหมฮะอาจารย์นะ
ไม่มีครับไม่มี <laughs> ไม่มีคนละสายพันธุ์ครับ
ไม่มีเลยนะคนละสายพันธุ์กับตัวนี้ เอาจริงๆปลาเทราเนี่ยชื่อเรียกยากเขาเลี้ยงยากไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับ เลี้ยงถามว่าเลี้ยงยากไหมเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็คือเลี้ยงไม่ยากแต่ปัญหาก็คือว่ามันต้องเลี้ยงที่อุณหภูมิต่ำเพราะเป็นปลาเมืองหนาว
ครับ อ๋อไม่ได้จากบ้านเรา
ไม่ใช่ปลาบ้านเราครับ
ฮะ
ครับ
แล้วสำหรับโครงการนี้ ที่ไปที่มายังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
คือเรามีแนวความคิดร่วมกับทางปตท.นะครับโดยที่สถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตท.
ครับ
นะครับมีความประสงค์ว่าอยากจะลองทดลองเลี้ยงปลาในเขตในต่างประเทศเมืองหนาวเนี่ย
อืม
ว่ามันมีความสามารถในการเลี้ยงในบ้านเราไหมในระบบปิดโดยที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมงานวิจัยในครั้งนี้เนี่ยมีผมเป็นหัวหน้าโครงการนะครับแล้วก็ร่วมกับดร.ประพันธ์ศักดิ์ศรีสาภูมินะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยจะทำทางด้านโรคนะครับจะศึกษาด้านโรคว่ามันมีเกิดโรคมีแบคทีเรียเป็นยังไงมั่งเพื่อจะ หาแนวทางในการป้องกันรักษาต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นครับผม
ถ้าเราจะทำความรู้จักกับปลาเทราต์สักนิดหนึ่งอาจารย์ฮะ
ครับ
แหล่งเขาจริงๆเขาอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วอยู่ในประเทศเขตหนาวโดยทั่วไปทางยุโรปหรืออเมริกา
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยวงก็คล้ายๆแซลมอนแต่ว่าวงชีวิตของเทราต์เนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ในน้ำจืดทั้งหมดขณะที่ปลาแซลมอนเนี่ยตอนเล็กๆอ่ะจะอยู่ในน้ำจืดแต่ไปโตในทะเลครับผม
อืม ครับ อ๋อแสดงว่าเขาอยู่ในวงเดียวกัน
ครับผม
ลักษณะหน้าตาเขาจะคล้ายกันไหมฮะ
คล้ายๆกันครับ
แล้วอย่างเนื้อล่ะครับอาจารย์ด้านใน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า คนที่มีความชำนาญเนี่ยแยกออกอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
คนทั่วไปอาจจะแยกไม่ออกแต่โดยหลักแล้วเนี่ยจะออกทางของแซลมอนจะออกทางส้มๆ
อืม ครับ
เทราต์เนี่ยจะออกทางขาว
อย่างในเมืองไทยก่อนหน้านี้นี่มีเคยเลี้ยงที่ไหนยังไงบ้างก่อนไหมอาจารย์ครับ
ตั้งแต่ปี 2541 นะครับก็ได้มีการเริ่มเลี้ยงปลาเทราต์ที่โครงการหลวงดอยอินทนนท์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการเลี้ยงระบบเปิด
ครับ
นะครับ
เปิดคือ
คือน้ำไหลผ่าน
อ๋อ
นะครับน้ำจากที่สูงไหลสู่ที่ต่ำเพราะว่านั่นคือดอยมันก็มีน้ำไหลผ่านจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ครับ อืม
แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลี้ยงได้เป็นโครงการหลวงตรงนั้นครับ
ที่อาจารย์บอกว่าเขาต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะเย็น
ครับผม
เย็นนี่คือน้ำอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์ฮะ
ประมาณ 12 ถึง 20 ครับ
อ๋อถ้าเกิดธรรมชาติบ้านเรานี่หมดสิทธิ์เลย
องศาเซลเซียส ใช่ครับครับโดยทั่วไป ยากครับ
อืมยกเว้นถ้าเกิดภาคเหนือนี่เขาหนาวตลอดเกือบทั้งปี
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
น้ำจำเป็นต้องสะอาดยังไงบ้างไหมอาจารย์
ต้องสะอาดครับนะครับมีค่าออกซิเจนค่อนข้างสูงต้องการออกซิเจนสูงประมาณ5มิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับผม
พวกโลหะหนักต่างๆไม่ควรมี
ครับ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ที่เราเลี้ยงมาเราพบปัญหาอะไรบ้างไหมฮะอาจารย์ฮะ
จริงๆแล้วล่ะเราพบปัญหาคุณภาพน้ำ
อืม
นะฮะมีการแกว่งตัวก็จริงๆก็โดยธรรมชาติคือปลายิ่งโตอาหารยิ่งเยอะ
อืม
อาหารยิ่งเยอะของเสียยิ่งเยอะ
ครับ
ระบบเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้รองรับขนาดนั้น
อืม
นะฮะมันก็อาจจะมีสูงขึ้นแต่เราก็แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
อืมแล้วค่าของน้ำความเป็นกรดความเป็นด่างตรงนี้ต้องมีการควบคุม
ครับ ต้องมีการควบคุมเรามีการตรวจวัดทุกวันครับ
อืม
ทั้งแล้วก็เชื้อด้วยพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆอะไรเงี้ยที่มีโอกาสที่จะมาก่อโรคอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆอย่างเทราต์เองเนี่ยเขานิยมเอาไปทำอะไรกันเป็นพิเศษไหมฮะอาจารย์ฮะ
จริงๆก็บริโภคเหมือนปลาทั่วไปในต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็มาปิ้งมาย่าง
อืม
มากกว่าใส่ฟอยล์อะไรเงี้ยครับผมแล้วปรุงรสปิ้งอะไรเงี้ยก็รสชาติค่อนข้างดีนะครับ
อาจารย์ครับแต่ทีนี้พูดถึงเนี่ย ความเป็นไปได้นโยบายของบ้านเราอนาคตเทราต์น่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าจับตามองยังไงได้บ้าง
ในเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนการเลี้ยงในระบบ ในกรุงเทพอย่างว่าในสถานที่ของคณะประมงเนี่ยนะครับเราก็ต้องการอุณหภูมิเราก็ต้องใส่ chiller เข้าไป
ครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าเพื่อทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงโดยผ่าน chiller เนี่ยมันยังสูงอยู่
อืม
นะครับซึ่งแต่ว่าก็คือแล้วแต่ว่าใครจะมีแนวทางในการลด ค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าลงได้ขนาดไหนในค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆเนี่ยไม่แตกต่างกับปลาทั่วๆไปครับ
ครับปัญหาคือการทำให้น้ำเย็น
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละหน่วยงาน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมอย่างตอนนี้เทราต์เองอาจารย์ครับพูดถึงราคามันค่อนข้างจะต่างกับตัวแซลมอนเยอะไหมครับถ้ามองเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
อือฮึ จริงๆแล้วถามว่าต่างไหมก็ จริงๆถ้าบอกว่าเป็นแซลมอนในทะเลลึกอะไรเลยที่มูลค่าสูงกว่าเยอะ
อืม
อย่างปลาเทราต์ขนาดนี้เนี่ยที่บริโภคกันนะที่เราซื้อขายกันนะครับก็ขนาด300กรัมประมาณ300บาท ต่อตัวนะครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่าเวลารับประทานเขาไม่ต้องไซส์ใหญ่มาก
ไม่ต้องใหญ่มากครับ
ไซส์ 300นี่ประมาณขนาดไหนนะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ สักประมาณสัก ผมว่าสักประมาณสัก 15-20 เซน
ก็เกือบฟุตอะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นแซลมอนนี่เขาจะกินตัว
ตัวใหญ่ๆทำเป็น fillet ครับผม
ใหญ่เลย อย่างตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเขามีกฎกติกากฎหมายอะไรยังไงบ้างห้ามเลี้ยงหรือต้องขออนุญาตยังไงบ้างอาจารย์
ก็เรายังห้ามตรงนี้อยู่ การที่เราทำการทดลองณที่นี้เนี่ยเราขออนุญาตจากกรมงอย่างถูกต้องนะครับเพื่อการทดลองศึกษาวิจัยเท่านั้น
ครับ อืม
ครับโดยระยะเวลาการทดลองเนี่ยก็ประมาณ1ปี6เดือน
ครับ
ครับผมซึ่งจะปิดโครงการเร็วๆนี้ครับ
อาจารย์จะมีการต่อยอดโครงการนี้หรือว่าสายพันธุ์อื่นๆอีกยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ได้มีการประชุมหารือกับทางปตท.แล้วเนี่ยครับ
ครับ
นะอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเลี้ยงแซลมอนต่อครับในที่เดิม
อืม อืม
นะครับโดยหลักการเดิมเหมือนกันเราพิสูจน์ว่าเราเลี้ยงได้ไหมในระบบแบบนี้ระบบปิดแบบนี้น้ำหมุนเวียนแบบนี้ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับ อ๋อ
นะ
แต่เดินทางมาถึงวันนี้สรุปโครงการตัวนี้แล้วผลออกมาเป็นที่น่าพอใจมากน้อยขนาดไหนฮะอาจารย์ถ้าเขา
บทสรุปก็คือว่าเราสามารถจะเลี้ยงได้ตามเป้าหมายจริงๆก็คือปัจจุบันเนี่ยปลาเรามีน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ย300 กรัมขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นขนาดสำหรับที่เหมาะสมสำหรับการบริโภค
ครับ
นะครับอัตราการรอดสูงนะครับแล้วก็การ
อืม
น้ำที่ปล่อยทิ้งหรือน้ำใช้เนี่ยในระบบเนี่ยน้อยมาก
อืม
นะครับส่วนใหญ่เราใช้น้ำใหม่เพื่อไปเติมกับสิ่งที่มันระเหยไปหรือช่วงระหว่างการดูดตะกอนเอาของเสียออกเท่านั้นครับ
อย่างวันนี้ที่เราจะไปดูอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทดลองแบบระบบปิด
ระบบปิดครับ
นะฮะ อย่าง
คือปิดคือพยายามจะหมุนเวียนน้ำแล้วไม่ปล่อยน้ำออกสู่ภายนอก
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้รบกวนคร่าวๆอาจารย์ฮะอยากจะไปดูสถานที่เขาเลี้ยงจริงๆว่าเลี้ยงได้
ครับผม ครับ
ตัวเป็นๆรสชาติจะประมาณไหนแต่วันนี้ไม่มีให้ชิม
ครับ ไม่มีให้ชิมครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ชิมไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ นี่ฮะผมกำลังแอบดูเจ้าปลาเทราต์เลยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันหน่อยนะฮะว่าวิธีการเลี้ยงยังไงกันบ้างจากคนที่เขาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นไข่น้องสุธาทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
แม่นม <laughs> เลี้ยงตั้งแต่ตัวเป็นไข่อยู่เลย
ใช่ค่ะ คือเราเริ่มต้นเนี่ยเราจะนำเข้าเป็นไข่เข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ค่อยๆฟักนะคะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็เลี้ยงเป็นตัวโตขนาดนี้ค่ะ
ครับตั้งแต่เป็นไข่จนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วนะฮะ
ประมาณ8เดือนค่ะ
8 เดือนอุ้ยไม่ถึงปีตัวนี่คือไซส์300
ค่ะ ตอนนี้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่360กรัมค่ะ
อืมเดี๋ยวความ
ค่ะ
เลี้ยงตั้งแต่เป็นไข่จนถึง300กรัมเนี่ยแต่ละระยะมันมีความแตกต่างกันยังไงไหมฮะ
ค่ะ ระยะแรกเนี่ยนะคะที่เรานำเข้าไข่เข้ามาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาฟักในราง เริ่มต้นการฟักเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะคะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก10
อืม
วันนะคะ ก็ฟักเป็นตัวออกทั้งหมด พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมานะคะ จาก 12 เป็น
อืม
13 13-14 นะคะ
อุ่นขึ้น
เริ่มอุ่นขึ้นค่ะช่วงแรกเนี่ยเขายังไม่กินอาหารเพราะว่าอาศัยอาหารที่ไข่แดงบริเวณท้องเป็นอาหารยังชีพของเขา
อุ่นขึ้นหน่อย อืม อ๋อช่วงแรกไม่ต้องมีการให้อาหารเลยปล่อยเลย
เราไม่มีการให้อาหารเลยปล่อยเลยค่ะพอไข่แดงเริ่มยุบเนี่ยตัวเขาก็จะเปลี่ยนมีสีดำเพิ่มขึ้นบริเวณลำตัวนะคะเราก็เริ่มให้อาหารนะคะเป็นอาหารเกล็ดนะคะระยะนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
ไข่เนี่ยอาจจะยังไม่ยุบไปทั้งหมดแต่เราจะให้อาหารเพื่อที่ว่าให้เขารู้จักอาหารก่อนนะคะ
อืม
ก็
ปกติตามธรรมชาติเขาอย่างที่บอกเขาจะกินพวกอะไรนะฮะสัตว์เล็ก
ใช่ค่ะก็จะเป็นพวกครัสเตเชียนตัวเล็กๆค่ะ
ๆอื
ค่ะ
แต่อย่างถ้ามาเลี้ยงเป็นแบบระบบปิดแบบนี้เนี่ยอาหารเนี่ยจะเป็นประเภทไหนยังไงได้บ้างฮะ
เราใช้อาหารกุ้งค่ะเราใช้อาหารกุ้งที่มีโปรตีนในอาหารประมาณ 51% โปรตีนนะคะแล้วก็เป็นอาหารเป็นเกล็ดนะคะก็จะมีหลายขนาดตามขนาดของลูกปลานะคะ
อืม ครับ อืมอืม
พอลูกปลาเริ่มโตขึ้นเราก็เปลี่ยนอาหารเป็นอาหารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอถ้าบ้านเราก็เรียกเป็นปลาใบมะขาม
ครับ
ระยะนี้เนี่ยเขาจะกินอาหารแล้ว
ประมาณไซส์ไหนกี่เซน
ประมาณสัก3เซน
3 เซนโอ้
2-3เซน
อ๋อ
ค่ะประมาณนี้เขาก็จะกินอาหารเต็มที่เริ่มแรกเนี่ยจะให้อาหาร
ครับ
5% น้ำหนักตัว
ครับ
ก่อนนะคะ หลังจากนั้นพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับแต่ว่าพอ
อืม
โตมาได้สักพักก็เปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดเป็นอาหารเม็ดลอยน้ำซึ่งของเราเนี่ยจะใช้เป็นอาหารปลากระพง
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นอาหารที่มี คุณค่าทางโภชนะใกล้เคียงกับอาหารของปลาเทราต์ในต่างประเทศ
อื
นะคะก็คือโปรตีน
ม
42%
ครับ
นะคะ
ก็เลี้ยงเม็ดขนาดเนี้ยไปจนตลอดเลย
ค่ะ ไม่ค่ะพอปลาเริ่มโตขึ้นเนี่ยปากเขาก็ใหญ่ขึ้นก็ต้องกินอาหารที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ค่ะก็ตอนนี้จากอาหารปลากระพงเม็ดเบอร์1ตอนนี้เป็นเบอร์5แล้วเพราะว่าตัวโตขึ้น
อ๋อ มีขนาดของเม็ดด้วย
ใช่ค่ะ
อื
ก็คือจากระยะเป็นไข่มาถึงระยะ
ม ครับ
fingerling หรือว่าปลานิ้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3เดือน
ครับ
3-4 เดือนค่ะก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเลี้ยงเป็นตัวโตหรือว่าเลี้ยง grow out นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ5 เดือนประมาณนี้ค่ะก็รวมๆก็8เดือน
อืม อย่างเรามองเข้าไปด้านใน อันนี้เราในแลบเราเลี้ยงไว้ประมาณสักกี่ตัวกี่ตู้ยังไงบ้างฮะตอนนี้
ทั้งหมดเนี่ยมี4ถังนะคะแต่ว่าถังนี้จะเป็นถังพิเศษมีมุมมองให้มองด้านข้างได้นะคะ
ครับ ครับ เป็นแบบกระจกอะนะฮะ
ค่ะแต่ว่าถังอื่นเนี่ยก็จะปิดทั้งหมดนะคะตอนนี้เลี้ยงที่อยู่ที่200ตัวต่อถังนะคะ
อืม ครับ
ค่ะความหนาแน่นก็จะอยู่ที่ประมาณ75ตัวต่อลูกบาศก์เมตร ค่ะ
อืมเขากัดกันไหมฮะแบบนี้
ก็มีบ้าง
อ๋อมีบ้าง
<laughs> มีบ้างค่ะ
อ๋อ เอ๊ะตั้งแต่เอามาเป็นไข่แสดงว่าอัตราการรอด
ค่ะ
มากน้อยขนาดไหนฮะ
ถ้าเป็นตอนช่วงเลี้ยง grow out เนี่ยค่ะอัตรารอดก็จะอยู่ที่ประมาณ 93%
ถือว่าสูง
ถือว่าสูงค่ะถือว่าสูง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จถ้าเป็นแบบระบบปิดแบบนี้เลี้ยงได้เลย
ค่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้เอาจริงๆเขามีความพิเศษจากแซลมอนอะไรยังไงบ้างไหมฮะพูดถึงในวงเดียวกัน
จริงๆก็มีความคล้ายค่ะแต่ว่า ถ้าพูดในมุมมองทั่วไปก็อาจจะเลี้ยงง่ายกว่าแซลมอนเพราะว่าใช้เวลาในการเลี้ยงสั้นกว่าและก็อยู่ในน้ำจืดทั้งหมดช่วงชีวิตจะไม่มีการอพยพไปน้ำเค็มเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
เรา ตลอดระยะเวลาในการเลี้ยงของเราก็คืออยู่ในน้ำจืด
อืมแล้วแบบ
ค่ะก็จะบริหารจัดการง่าย
อ๋อเอ๊ะถ้าเราเลี้ยงแลบแบบนี้เราต้องมีการตรวจโรคหรือเราไปพบโรคอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่พบโรคนะคะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะเพื่อไปเพาะเชื้อดูว่า
อืม ครับ
มีแบคทีเรียก่อโรคหรือเปล่านะคะแล้วก็ในส่วนของระบบนี้นะคะก็จะเป็นระบบน้ำหมุนเวียนดังนั้นเนี่ยจุลินทรีย์ตัวที่ควรจะพบก็คือกลุ่ม
อืม
nitrifying bacteria
อืม
นะคะซึ่งจำเป็นต่อระบบนี้ค่ะก็จะมีการตรวจทุกๆสัปดาห์อยู่แล้ว
ครับผม เขาเรียกว่าตอนนี้หลังจากนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อยังไงบ้างไหมฮะ
ก็จะมีการแปรรูปต่อไปค่ะสำหรับปลาชุดนี้
แปรรูปต่อไป ปลาชุดนี้ใช่ไหมฮะโอ้
ค่ะเพราะว่าอยู่ใน ช่วงที่มีน้ำหนัก
ครับ
เหมาะสมกับการบริโภคแล้ว
ก็คือไซส์นี้
ก็คือไซส์นี้
คุณผู้ชมฮะวันนี้เขาเรียกว่าแบบคร่าวๆเป็นจุดเริ่มต้นในอนาคตแล้วก็หวังเอาไว้ถ้าเกิดมีการปลดล็อกจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเศรษฐกิจที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับขอบพระคุณมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับปลาเทราต์นั้นถือว่าเป็นปลาอีกหนึ่งชนิดที่มีความน่าสนใจต่อเศรษฐกิจไทยในอนาคตนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีต่างๆบวกกับความชำนาญของนักวิจัยเลยทำให้เรานั้นสามารถเลี้ยงปลาเทราต์ได้ประสบความสำเร็จนะครับและนี่คือทั้งหมดของเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นการแจ้งเตือนนะครับและนี่คือทั้งหมดของเกษตรศาสตร์นำไทยวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ